ครับ ก็ขณะนี้นะครับกำลังรอท่านผู้ชมนะครับ เข้ามารับชมนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับผม รอสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้ท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาเป็นคนแรกในวันนี้นะครับ รอสักครู่นะครับผมยังไงเดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับ รอท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้รับชมไปพร้อม ๆ กันนะครับผมนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามารับชมแล้วนะครับผมจำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมพอดีผมไม่ได้ลงคลิปมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผมนะครับโอเคครับ ตอนนี้คนเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพูดนะครับ ในคลิปนี้ก็คือกราบสวัสดีนะครับ ผมอันเนื่องมาจากผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ยังไงก็ขออภัยนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับผมนะครับ ซึ่งหายไปนานนะครับ สุชาติแท่นเนียวใช่ครับ ใช่ถูกต้องเลยครับผมเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับ ทุกวันผมจะลงคลิปให้เยอะขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยากให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ในคลิปนี้หรือว่าผมจบคลิปแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ อยากให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ขอย้ำเลยนะครับผมชอบอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหารายละเอียดต่างๆ ให้เยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินนะครับ ธนาคารต่างๆนะครับ ผมเพื่อช่วยเหลือประชาชนเกษตรกรนะครับ โปรโมชั่นมือถือเน็ตฟรีโทรฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะลงให้เยอะเลยนะครับผมโอเคครับ เรามาเข้าประเด็นหลักกันของเรากันเลยนะครับ ว่าพรุ่งนี้นะครับรัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้นะครับ3กลุ่ม 3 กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเด็กนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ และกลุ่มผู้พิการ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรายละเอียดนี้กันนะครับ ผมขอแจ้งให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แจ้งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าใครที่มีอยู่นะครับ ผมทุกวันที่ 1 ก็จะได้เงินนะครับ โอนเข้าบัตรประชาชนนะครับใช้ซื้อสินค้า 300 บาทนะครับ แล้วยังมีในส่วนของเงินนะครับ ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้ารถบขสหรือรถขนส่งสาธารณะนะครับจำนวนอีก 750 นะครับ และยังมีในส่วนของเงินส่วนลดก๊าซหุงต้มนะครับ ผม 80 บาท สามารถนำบัตรไปยื่นให้กับร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มนะครับ ผมได้ลดไป 80 บาท สมมุติก๊าซ400 ก็ลดไป 80 เหลือ 320 นะครับ และในส่วนของผู้พิการนะครับผมทุกคนนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทุกวันที่ 20 ก็จะมีการโอนเงินสดเข้าพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนให้กับกลุ่มผู้พิการจำนวนคนละ 200 บาท กดเงินสดผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตร อันนี้เป็นในส่วนของบัตรคนจนก่อนนะครับผมหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเอาละครับ เรามาเข้าประเด็นหลักของเรากันในวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือพรุ่งนี้นะครับเด็ก ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ จะมีบัตรคนจนหรือไม่มีบัตรคนจนก็แล้วแต่นะครับ จะมีการโอนเงินสดเข้าบัญชีให้นะครับผม สำหรับกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการ ผมจะพูดรายละเอียดทีละกลุ่มนะครับพูดช้าๆพูดชัดๆนะครับ ท่านจะได้เข้าใจข่าวสารข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ กลุ่มที่1นะครับกลุ่มเด็กแรกเกิดนะครับ ถ้าใครที่มีบุตรหลานและยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ติดต่อลงทะเบียนที่อบตเขตอำเภอจังหวัดนะครับ แต่ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วพรุ่งนี้จะมีการโอนเงินเข้าให้ผ่านบัญชีที่ได้ยื่นไว้นะครับจำนวนคนละ 600 บาท กดเงินสดผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ส่วน กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ติดต่อลงทะเบียนที่อบตเขตอำเภอและจังหวัดได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับผม พรุ่งนี้จะมีเงินโอนเข้าบัญชีให้ตามเลทหรือตามกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ถึง 69 ได้เงิน 600 บาทโอนเข้าบัญชี 70 ถึง 79 ปีนะครับผม ได้เงินนะครับโอนเข้าบัญชี 700 บาท กลุ่ม 80 ถึง 89 ปีนะครับได้เงินเข้าบัญชี800 บาทนะครับแล้วก็กลุ่ม 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ลงทะเบียนแล้ว เขาจะให้ตามเลทของอายุนะครับ อายุก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมได้ 60 69 600 70 79 700 80 89 800 แล้วก็ 90 ปีขึ้นไป 1,000 นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่ม ผู้พิการนะครับ กลุ่มผู้พิการนะครับผมที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัดแล้วพรุ่งนี้ก็เตรียมรับเงินกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ติดต่ออบตเขตอำเภอจังหวัดลงทะเบียนก่อนนะครับ กลุ่มผู้พิการนะครับที่ลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัดพรุ่งนี้จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อยนะครับ กลุ่มย่อยที่ 1 คือกลุ่มย่อย อายุนะครับต่ำกว่า 18 ต่ำกว่า 18 จะได้เงินโอนเข้าบัญชีจำนวน 1,000 บาทนะครับ กลุ่มอายุ มากกว่า 18 จะได้เงินโอนเข้าบัญชี 800 บาทนะครับ เงินที่โอนเข้าให้พรุ่งนี้นะครับผมเป็นเงินโครงการ ของกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ มันจะแยกส่วนกับของบัตรคนจนนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ให้ลงทะเบียนที่อบตเขตอำเภอจังหวัด และทุกวันที่ 10 ของเดือนรัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับ ข่าวที่ว่าจะมีการแจกเงินนะครับ ให้สูงสุดถึงคนละ 3,000 บาทนะครับ ผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีโครงการอะไรนะครับ แม้แต่โครงการเดียวที่รัฐจะแจกให้นะครับ ให้กับประชาชนนะครับ ผมคนละ 3,000 ข่าวนั้นเป็นข้อมูลข่าวสารโคมลอยข้อมูลข่าวสารปล่อยอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้นะครับมีข้อมูลข่าวสาร เขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารที่ว่า อายุถึงเดือนเกิดถึงโอนใช่ไหมครับ ครบ 60อ่ะใช่ครับใช่จะต้องถึงเดือนเกิดก่อนนะครับผมและจะต้องลงทะเบียนที่อบตเขตอำเภอจังหวัดก่อนนะครับ คุณพี่ไปลงทะเบียนหรือยังครับผมไปลงทะเบียนที่อบตเขตอำเภอจังหวัดหรือยังครับ สมมุตินะครับ ตอนนี้คุณพี่อายุ 59 นะครับใกล้จะ 60 ก็ไปลงทะเบียนกันไว้ก่อนนะครับ พอถึงเดือนเกิดนะครับ แล้วก็วันเกิดของเราเนี่ยในเดือนดีกว่าเนาะในเดือนเกิดของเราเนี่ยเขาจะโอนให้เลยครับ ทุกวันที่ 10 ของเดือนนะครับ อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนก็ จะไม่ได้นะครับผมถ้าไม่ได้ลงทะเบียนลงแล้วครบกันยาอ๋อคุณสุชาติใช่ครับผมคุณสุชาติถูกต้องเลยครับ ถ้าลงแล้วนะครับผมเดือนกันยานี้นะครับ วันที่ 10 ก็จะได้นะครับ จำนวน ตามเกณฑ์อายุนะครับ ที่ผมบอก 60 ถึง 69 ก็จะได้ 600 บาทนะครับผมโอนเข้าบัญชีนะครับ เพราะตอนที่เราลงทะเบียนเนี่ยเขาจะ ให้เรานะครับ ยื่นบัญชีธนาคารให้เขาไปด้วยนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับ สวัสดีครับ คุณธนศักดิ์นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะลงคลิปให้เยอะขึ้นนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็วันละ 2-3 คลิปนะครับ เกิด 28 กันยา อ๋อ ถ้าเกิด 28 กันยา เกิด 28 กันยาสงสัย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาจะให้ก่อนได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้ารอให้ครบ 28 กันยาก่อน ก็จะต้องไปได้เดือนพฤศมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลานะครับ ก็น่าจะได้เดือนตุลาเลยก็ได้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผมไม่ได้เลยคนพิการ คุณชานนท์ครับ ที่ว่าไม่ได้นี่คือมันเป็นไปตามเกณฑ์หรือเปล่าครับ อายุ ต้องเกิน 18 นะครับ แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ตามที่รัฐกำหนดนะครับผมนะครับ คือข้อนี้มันมีข้อกำหนดอยู่แล้วนะครับผมก็คือต้องอายุเกิน 18 แล้วก็ต้องไม่มีทรัพย์สินเงินทองตามที่รัฐได้เขากำหนดไว้นะครับ ถ้าไม่มีตามนั้นก็จะผ่านนะครับ แต่ถ้าอายุเกิน 18 และมีทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ก็จะไม่ได้นะครับ เกินแล้วเกินแล้วอ๋อเกินแล้ว เกินแล้วและมีทรัพย์สินเงินทองอะไรไหมครับผมถ้ามีก็จะไม่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีก็ได้ คุณ JAY ได้เงินอะไรคะ พรุ่งนี้นะครับจะเป็นเงินในส่วนของกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโอนให้นะครับเป็นโครงการที่ท่านจะต้องเคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตและอำเภอจังหวัดนะครับผมถึงจะได้ถ้าไม่เคยลงทะเบียนก็ไม่ได้นะครับ ในส่วนของ ไม่มีเลยคุณชานนท์ไม่มีเลยหมายความว่าอะไรครับคุณชานนท์ คุณชานนท์หมายความว่าอะไรครับหมายถึงว่าคุณไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าลงแล้วไม่ผ่านครับมันต้องแยกทีละประเด็นนะครับแต่ว่าถ้าลงแล้วไม่ผ่านเนี่ยหมายความว่าคุณติดอะไรนะครับ และตอนที่ติดปัญหานั้นคุณได้แก้หรือเปล่านะครับมันก็จะต้องไล่ทีละประเด็นนะครับผมตามนี้นะครับอ่ะผมขอพูดในส่วนของเงิน 3,000 บาทก่อนนะครับ 3,000 บาทนะครับที่มีข่าวโคมลอยออกมาตอนนี้คือข่าวปลอมทั้งหมดนะครับ รัฐ ยังไม่มีการ โอนให้แต่อย่างใดนะครับ 3,000 และยังไม่มีโครงการอะไรเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านได้ยินว่ามีข่าวว่าจะแจกเงิน 3,000 ต่างๆนั่นถือว่าเป็นข่าวปลอมทั้งหมดนะครับทุกคน ถ้ารู้แล้วก็โปรดไปบอกต่อกันด้วยนะครับผม ลงผ่านแล้ว คุณชนนท์ลงผ่านแล้วลงผ่านแล้วหมายความว่าคุณเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนหรือยังครับ ยืนยันที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสคุณชนนท์คุณเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนหรือยังนะครับ ถ้าผ่านแล้วและยังก็ให้เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนนะครับ ได้มาหลายเดือนแล้ว ได้มาหลายเดือนแล้วคุณชานนท์ก็ เขาเรียกว่าอะไรครับผมก็ไปลงทะเบียน ของอบต.ได้นะครับผมไม่ทราบว่าคุณไปลงอบต.หรือยังถ้าลงอบต.ก็จะได้อีกนะครับ คุณธนศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ตี 3เงินผู้สูงอายุก็จะเข้าครับใช่ครับผมถูกต้องครับแต่ว่าประเด็นหลักที่ผมกำลังจะพูดในที่นี้ก็คือว่ามันมีข่าวปลอมออกมาว่าจะมีการแจกให้คนละ 3,000 นะครับผมแล้วก็ผ่านโครงการต่างๆอีกมากมายวันนี้ผมก็เลยมา <coughs> เรียกว่าหลังจากห่างหายไปนานผมก็เลยต้องมาบอกนะครับว่าโครงการแบบนี้มัน ไม่มีนะครับผมถ้าท่านได้ยินว่ามีการแจกเพิ่ม 3,000 นะครับ ผ่านโครงการนั้นโครงการนี้นะครับก็คือผมจะพยายามว่าไม่มีโครงการนั้นอย่างเด็ดขาดนะครับ คือที่ว่าผมไลฟ์สดเนี่ยก็จะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับผมอย่างชัดเจนนะครับจากปากของผมเองนะครับผมซึ่งท่านก็คงจะทราบดีว่า IT มีสาระ สโลแกนของผมคือ ข่าวไม่จริงผมไม่ลงนะครับย้ำตรงนี้ถ้าข่าวไม่จริงผมไม่ลงนะครับเพราะว่าผมเข้าใจและเห็นใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ หรือบางทีนะครับผมมันก็จะมีข่าวปั่นนะครับวนไปเวียนมาวนไปเวียนมานะครับผม ก็คือเอาอันนั้นนิดเอาอันนี้หน่อยมาติดต่อกันเอาแบบผสมผสานกันไปนะครับแล้วก็มาหลอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนั้นผมไม่ทำนะครับผมก็ขอแจ้งนะครับผมให้ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่หรือท่านที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมนะครับว่า ข่าวจริงนะครับ 1 สามารถติดตามรับชมได้จาก IT มีสาระช่องรายการนี้นะครับ เพราะว่า สโลแกนผมเรื่องไม่จริงผมไม่ลงนะครับ หลายท่านคงจะเข้าใจกันดีนะครับ และเคยรับชมมาแล้วนะครับ 2 คือข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลนะครับ ก็จะมี 2 แหล่งเท่านี้เท่านั้นนะครับ ที่ อาจเชื่อถือได้นะครับ ส่วนที่อื่นผมบอกเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นข่าวปั่นทั้งนั้นนะครับผมปั่นหมายความว่าอะไรครับ บางทีเอาอันนั้นมาผสมนิดอันนี้มาผสมหน่อยนะครับ แล้วก็บอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะท่านก็จะสับสนนะครับทำให้งงว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรแจกอะไรไม่แจกนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะโอเค ทีนี้นะครับผมอยากจะขอ ถามพ่อแม่พี่น้องประชา คุณสมชัยเงินชราภาพมีคนลงว่าจะทอนให้3 เดือนจริงไหมครับ ไม่จริงครับ ผมบอกเลยนะครับผมโครงการพวกนี้นะครับ ไม่มีอะไรให้ เงินชราภาพมีคนลงว่าจะทอนให้3 เดือนจริงไหม เอางี้ครับผมพูดง่ายๆนะครับผมตอนนี้ที่จริงก็คือรัฐให้นะครับทีละเดือนทีละเดือนไปอย่างนี้นะครับผม ทีละเดือนนะครับ เงินชราภาพนะครับที่ลงทะเบียนผ่านอบตเขตอำเภอจังหวัดก็คือว่า ได้ทีละเดือนทีละเดือนนะครับผม สูงอายุก็60 69ได้600 70 79 700 80 89ได้800 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 อันนี้คือเรื่องจริงแต่ในส่วนของที่บอกว่าจะมีการอาจจะสะสม3 เดือนให้ทีหรือ ให้ 3,000 ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือไม่จริงนะครับผมเพราะว่า เขายังไม่มีโครงการอะไรแบบนี้ออกมาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม โอเคนะครับก็คงจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเนาะ ในส่วนของท่านผู้ชมนะครับที่รับชมวันนี้เดี๋ยวผมขอฝากไว้นิดนึงก่อนนะครับว่า วันนี้นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับท่านอยากให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรคนจนนะครับ เงินต่างๆนะครับที่รัฐจะแจกหรืออาจจะเป็นเกษตรกรชาวนานะครับหรืออาจจะเป็นโปรโมชั่นมือถือเน็ตฟรีโทรฟรีต่างๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปผมขอย้ำนะครับว่าผมจะลงคลิป ให้เยอะขึ้นนะครับย้ำว่าพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปให้เยอะขึ้นนะครับผมยังไงท่านผู้ชมนะครับเตรียมรอรับชมกันได้เลยนะครับอาจจะมารูปแบบไลฟ์สดหรืออาจจะเป็นรูปแบบคลิป วิดีโอแล้วก็ลงให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม คุณสมชัยครับไม่เป็นไรครับคุณสมชัยเรา คนพิการใช้พร้อมเพย์กับ อันที่มันเข้าได้ไหม คนพิการ มันมี2อย่างนะครับคุณฟังดีๆนะครับผมคนพิการนะครับคุณ คุณชานนท์มันมี2อย่างนะ1คือ คนมีบัตรคนจนถ้าคนมีบัตรคนจนเนี่ยเขาจะโอนให้ผ่านบัญชีธนาคารจำนวน200นะครับทุกวันที่20ผ่านพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรอันนี้คือของคนบัตรที่มีบัตรคนจน ส่วนคนพิการนะครับที่ลงทะเบียนผ่านอบต.เขตอำเภอจังหวัด ท่านจะต้องแนบสมุดบัญชีเงินฝากไปให้เขา แล้วเขาก็จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากให้ซึ่ง บัญชีนั้นเป็นบัญชีรับเงินซึ่งหมายความว่าถ้าบัญชีรับเงิน ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือ ที่ท่านให้ไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไม่ตรงกันนะครับมันก็เท่ากับว่าท่านจะต้องไปเบิก2บัญชีแต่ถ้า บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรกับบัญชีที่ท่านให้ไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดมันเป็นอันเดียวกัน นั่นก็หมายความว่า เงินจะเข้าสู่บัญชีเดียวกันธนาคารเดียวกันแต่ถ้าท่านให้ไม่ตรงกันนะครับมันก็จะแยกออกไป2ธนาคารนะครับผมแบบนี้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะงงนะครับแล้วก็สับสนในข้อนี้ผมเข้าใจนะครับ ตามนี้เลยนะครับคุณชานนท์นะครับมีอะไรถามกันได้ครับไม่เป็นไรผมอธิบายให้ได้นะครับแล้วก็ ละเอียดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพูดแบบลอยๆนะครับไม่ใช่ผมพูดแบบต้องเข้าใจแล้วก็ละเอียดนะครับ คนละอันครับคนละอันถ้าคนละอันนะครับมันก็จะแยกไป2บัญชีนะครับผมสมมุตินะครับของบัตรคนจนทุกวันที่20ที่คุณลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรไว้มันก็จะไปธนาคารนั้นและนะครับอันที่2ก็คือพรุ่งนี้ก็คือในกลุ่มของ กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ย มันจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านให้ สมุดบัญชีครับหน้าเล่มนะครับมันจะเข้าบัญชีนั้นนะครับผม ก็ดูให้ดีครับว่า สองอันเนี้ยถ้ามันคนละอันนะครับก็จะต้องไปเบิกถอน ผ่านคนละธนาคารนะครับหรือถ้ามีบัตร ATM ก็เอาบัตร ATM ของแต่ละธนาคารไปเบิกก็ได้นะครับตามนี้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ท่านมีอะไรสอบถามไหมครับสอบถามเพิ่มเติมไหมนะครับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ ที่ว่าไม่เข้าเนี่ยคุณชานนท์ ของโครงการอะไรครับของบัตรคนจนหรือของ พรุ่งนี้เคยได้รับ600ตามเลยใช่ไหมครับอ้อม คุณอ้อมครับคุณอ้อมเป็น ผู้สูงอายุหรือเปล่าครับผม ถ้าสูงอายุ60ถึง69ก็ได้รับเหมือนเดิมครับ60ถึง69ก็ได้รับเหมือนเดิมนะครับคุณอ้อม คนจนคุณชานนท์ครับให้คุณ ให้คุณชานนท์นะครับอ่ะคุณอ้อมบอกใช่อ่ะถูกต้องครับ ถ้า 60 69พรุ่งนี้ก็ได้เหมือนเดิมครับ600ครับ คุณอ้อมข่าวปลอมมีว่าจะได้ 3,000 ไม่จริงนะครับ คุณอ้อมอย่าไปเชื่อนะครับ คุณชานนท์ครับ ที่คุณบอกไม่เข้า1เลยนะครับ ให้ตรวจสอบดูให้ดีว่าเลขบัตรประชาชนนะครับ ที่ผูกพร้อมเพย์ไว้ นะครับ ผูกไว้กับบัญชีธนาคารอะไรไปตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับผมบางทีคุณอาจจะจำผิดนะครับ ตรวจสอบให้ดีก่อนว่า โครงการของบัตรคนจนเนี่ยที่จะโอนให้200ทุกวันที่20เนี่ย คุณ ผูกพร้อมเพย์นะครับ ด้วยเลขบัตรกับธนาคารอะไรไว้ตรวจสอบตรงนี้ก่อนครับ ถ้าคุณตรวจสอบแล้วมันจะ เห็นเลยครับว่าเขาโอนให้คุณแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่ายังไม่เข้าอันนี้ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าเขาให้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาแล้วนะครับผมถ้าคุณนะครับ ยืนยันบัตรประชาชนนะครับ ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนมานะครับ ก็จะได้นะครับผมเรื่อยมาตั้งแต่วันที่20แล้วครับผม ลองโทรไปแล้วคืออะไรล่ะครับ ก็คุณชานนท์บอกว่าคุณลงทะเบียนนะครับ แล้วนะครับ แสดงว่าเขาก็ต้องโอนแล้วครับผมนะครับ ให้คุณไปตรวจสอบ เลขบัตรประชาชนนะครับ ที่ผูกพร้อมเพย์ว่าอยู่ธนาคารอะไร อันนี้คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องตรวจสอบนะครับผมตามนี้นะครับ ครับ ทุกท่านครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ทั้งประมาณ80 คนนะครับ อันนี้อาจจะรับชมกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าวันนี้ผมเพิ่งจะมาไลฟ์สดนะครับ เป็นคลิปแรกของหลายวันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านนะครับยัง จำผมได้นะครับ แล้วก็เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะหารายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินธนาคารออมสินธกสนะครับ มาฝากเผื่อใครที่ กำลัง เดือดร้อนเงินนะครับ แล้วก็ต้องการกู้เงินจากออมสินธกสนะครับ แล้วก็รวมไปถึง พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ โครงการต่างๆนะครับ ที่รัฐ อาจจะมีการ แจกให้นะครับผมประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ ถ้าใครที่ต้องการนะครับ ซื้อมือถือราคาถูกเน็ตฟรีโทรฟรีนะครับ หรือโปรโมชั่นมือถือต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะลงให้นะครับ คุณอ้อมโอสถานครับขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ